ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีตุลทุกท่าน ในช่วงนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามารับฟัง กับช่องของเราในวันนี้ ชาวราศีตุลในช่วงนี้ก็โปรดจงรับรู้ไว้ว่า ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือในช่วงของเดือน มิถุนายนนี้ชาวราศีตุลในเรื่องของการงานการเงินก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งจะเป็นโอกาสอีกครั้งที่ชาวราศีตุลนั้น ในช่วงนี้จะโชคดี ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย โดยเฉพาะชาวราศีตุลนั้น จะเป็นอีกหนึ่งราศีที่มีราศีที่โดดเด่นหรือว่า จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเปรียบเสมือนฟ้าดินเปิดให้ชาวราศีตุลนั้น ได้รับแต่สิ่งดีๆความหวังและ แรงบันดาลก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้ เรียกว่าจะทำอะไรก็จะมีความสว่างไสวเกิดขึ้นความสำเร็จก็จะมีอยู่เสมอ ผิดกับในเมื่อก่อนนั้น ในเมื่อก่อนนั้นตัวของท่านเองเคยลำบากตรากตรำ ในช่วงของเดือนที่แล้วก็ ถือว่าในช่วงนั้นทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จบางคนนั้น ทำงานก็ต้องออกจากงานก็มีบางครั้ง ไปรับจ้างเขาก็ไม่ได้เงิน บางครั้งได้มาก็ไม่พอใช้จ่าย ในช่วงก่อนนั้นถือว่าลำบากลำบน แต่ต่อจากนี้ไปดวงของชาวราศีตุลนั้นก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านอีกมากมาย การเดินการเหินการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีตุล จะพบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรชาวราศีตุลก็จะมีโอกาสดีการงานในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านยังว่างงานอยู่ท่านก็จะได้งานทำ บางท่านที่เคยคิดว่า จะทำงานอะไรก็ไม่มีความสำเร็จแต่ต่อจากนี้ไป งานที่ท่านทำนั้นก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย บางคนนั้นก็ไปทำงานต่างประเทศต่างถิ่น ต่างแดนก็มีในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีตุลนั้นจะมีประสบการณ์ดีๆบางครั้งบางคราวอยากจะทำอะไรก็มีโอกาสดีๆบางคนนั้น อยากจะย้ายงานหรือว่าอยากจะไปหางานใหม่ ในช่วงนี้ก็จะมีโอกาสได้ดีท่านจะทำงานอะไรในช่วงนี้ก็ได้ดังใจที่ท่านนึกและท่านต้องการ ท่านไปสมัครงานอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ส่วนมากก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านทั้งนั้น ชาวราศีตุลในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ ที่ว่ามีดวงดาวต่างๆได้มีการโคจรโยกย้าย ในช่วงของเดือนมิถุนาจึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีการเปลี่ยนแปลงได้ นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่หกจะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีสิงห์ อันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีความโดดเด่น อีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการงาน ท่านทำงานอะไรก็จะมีความสำเร็จท่านทำอยู่แล้ว ก็จะเป็นงานที่ดีอีกเช่นเดียวกัน และบางท่านจะได้ทำงานใหม่ๆอีกก็มี ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีตุลนั้นจะประสบกับสิ่งดีๆ ในช่วงของวันอังคารเป็นต้นไป ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบห้า ของเดือนมิถุนาอันนี้จะมีดาวใหญ่คือดาวพระอาทิตย์นั้น เข้าสู่ในราศีเมถุนอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างชาวราศีตุลต้องระมัดระวังไว้บ้าง ในเรื่องของการเงินการทองอันนี้ท่านระวังไว้การจับจ่ายใช้สอย ในช่วงนี้อาจจะมีการจ่ายมากกว่ารายรับเพราะฉะนั้นในท่าน ระวังไว้ในเรื่องของการจ่ายเงินจ่ายทองสิ่งบางอย่างที่เราไม่สมควรไปจ่ายก็อย่าไปจ่ายสิ่งไหนที่เราควรจะอดออมได้ก็อดออมไว้ ในเรื่องของการจ่ายเงินชาวราศีตุลในช่วงนี้จะมีการ ที่เรียกว่าใจกว้างใจง่ายใครทำอะไรก็อยากจะช่วยเหลือเขาช่วยเป็นเงินเป็นทองได้ในช่วงนี้ถือว่าโอกาสทองของท่านจะมีอยู่แต่ท่านก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการจ่ายเงินจ่ายทอง ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีในช่วงนี้จะมีงานทำเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆงานใหม่ๆก็จะมีงานเก่าที่ค้างค้างอยู่ก็จะต้องรีบทำให้เสร็จไป ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงาน ท่านจะมีงานเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆบางคนนั้นออกไปทำงานนอกพื้นที่หรือว่านอกสถานที่แต่ก็ถือว่าดีท่านมีประสบการณ์ไม่ว่าท่านจะพูดจะจาอะไรในช่วงนี้ก็จะรู้สึกว่าจะดีมีคนให้เกียรติและมีคนยกย่องท่านอยู่เสมอ ในช่วงของวันที่สิบห้าที่มีดาวพระอาทิตย์ออกมาอยู่ในราศีหรือว่าเข้ามาอยู่ในราศีเมถุนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาชาวราศีตุล ชาวราศีตุลในช่วงของวันที่สิบห้านี้ ท่านจะทำอะไรให้ท่านรีบตัดสินใจทำได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนหรือว่าการงาน การรับจ้างก่อสร้างอะไรก็ถือว่าดีหรือท่านจะทำงานเกี่ยวกับเกษตรกร ไม่ว่าจะทำสวนทำนาหรือว่าทำอะไรก็จะมีผลดีเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ตอนแรกๆท่านก็จะต้องลงทุนไปก่อนแต่ตอนหลังๆนั้นอาจจะดีเกิดขึ้นก็เป็นไปได้บางคนเกี่ยวกับในเรื่องของการ ค้าขายชอบการค้าขายก็ถือว่าดีชาวราศีตุลนั้น จะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อน การลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนกับใครก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกัน แต่ท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงนี้จะมีงานหนักๆเข้ามาท่านบ่อยครั้ง และจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอีกก็ถือว่าไม่เป็นไรท่านก็เป็นคนที่เรียกว่า ชอบลุยงานทำงานอะไรก็ โดยมากจะมีผลดีกับตัวท่านทั้งนั้นชาวราศีตุล ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงของเดือนนี้ก็ถือว่าดวงของท่าน จะดีขึ้นอยู่เรื่อยๆการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ชาวราศีตุลนั้นจะมีโอกาสได้รับทรัพย์ จับเงินก้อนถ้าว่าท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านลองดูได้ ในช่วงของเดือนนี้ชาวราศีตุลนั้นโอกาสทอง และโอกาสดีๆจะมีเข้ามาท่านแล้ว ในช่วงของเดือนมิถุนาต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงนี้ก็ถือว่า ดวงของชาวราศีตุลนั้นขยับขึ้นมาอีก ในช่วงของวันที่ยี่สิบสาม จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีกรกฎอันนี้อีกอย่างหนึ่งจะทำให้ชาวราศีตุลนั้น มีความกระตือรือร้นอยากจะได้โน่นอยากจะทำงานนี่อันนี้ก็ถือว่าชาวราศีตุลนั้นจะมีประสบกับสิ่งที่ดีๆท่านเป็นคนบุกเบิกท่านเป็นคนชอบทำงาน งานที่ท่านทำนั้นจะเป็นที่ พึงพอใจของเจ้านายอย่างมากมายท่านทำแล้วก็จะเป็นที่รักใคร่ ของคนทั่วไปอีกด้วยงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ดี ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างจะแลดูดีชาวราศีตุลนั้นจะมีคนรักมีเจ้านายชอบท่านก็จะได้เลื่อนตำแหน่งอีกด้วยในเรื่องของครอบครัว ของท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของครอบครัวท่านจะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป บางคนนั้นอาจจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้ บางคนนั้นเที่ยวไปขออยากได้ลูกอยากได้หลาน ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางทีบางครั้งก็ไม่ได้ แต่ต่อจากนี้ไปท่านจะมีโชคมีลาภได้บุตรีบุตรา ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงชะตาโชคลาภนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่าน ในช่วงของเดือนมิถุนายนในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆการทำมาหากินก็จะดีการครองชีวิตหรือว่าการทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงของเดือนมิถุนาชาวราศีตุลนั้นจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย เงินทองก็ถือว่ามีเป็นกอบเป็นกำทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นต้องยกให้กับชาวราศีตุลในช่วงของเดือนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงของท่านในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีท่านนึกคิดอะไรก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาสิ่งที่ไม่ดีก็ให้หมดสิ้นไปในช่วงของเดือนที่แล้วเพราะฉะนั้นพอเข้าสู่เดือนมิถุนายนนี้ขอให้ชาวราศีตุลนั้นจงประสบกับสิ่งดีๆทั้งนั้นก็ขอให้ทุกท่านจงอายุมั่นฝันยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี